รีวิวเครื่องปั๊มนม หก เครื่องที่ช่วยให้แม่มีน้ำนมได้วันละ ห้าสิบ ออนซ์บวกๆ เริ่มที่รุ่นแรก ไอมานิ ไอ ทู hand free ไร้สายตัวดังจากเกาหลี เครื่องนี้แม่ใช้งานตั้งแต่แรกคลอด พกพาง่ายแบตอึดดูดนุ่มเสียงเงียบ กรวยจุได้เยอะเกาะเต้าดี มี สอง โหมด แต่ไม่มีจอต้องจับเวลาเอง ทำงาน ยี่สิบ นาทีต่อรอบ รุ่นต่อมาเป็นรุ่นที่มีแทบทุกบ้าน หม้อหุงข้าวตัวนี้ชื่อ Spectra เอส วัน Plus ตัวนี้ดูดดีเกลี้ยงเต้าไม่กระชาก มีจอแสดงผล เป็นรุ่นที่แม่ใช้กระตุ้นน้ำนมให้เพิ่มในช่วงแรก มีไฟสำหรับปั๊มตอนกลางคืน ใช้เคลียร์เต้าได้ ทำงาน สามสิบ นาทีต่อรอบ แต่ขนาดใหญ่และเป็นมอเตอร์เดี่ยวมีสายค่ะ มาต่อที่รุ่นนี้ น้องจิ๋วแต่แจ๋ว ยู ห้า พกพาได้มาพร้อม สาม โหมดด้วยกัน เปลี่ยนโหมดให้อัตโนมัติ ทำงาน สามสิบ นาทีต่อรอบ ดูดแรงเกลี้ยงเต้าสะใจ เป็นแบบมีสายและเป็นมอเตอร์เดี่ยวค่ะ ต่อมาเป็นรุ่นลูกรักของเรา Momcozy เอ็ม เก้า สุดสวย hand free ไร้สายที่จริงใจ รุ่นแรกที่สามารถสั่งงานผ่านแอปได้ไม่ต้องคอยล้วงไปเปลี่ยนโหมดให้เสียเวลา และสามารถตั้งค่าโหมดที่เข้ากับเราได้ มีการเก็บข้อมูลไว้ให้ด้วยนะ เหมาะมากกับแม่สาย working mom รูปทรงดูดีเสมือนเต้าเราแท้ๆ ดูดนุ่มเกลี้ยงเต้ามี สาม โหมดทำงาน สามสิบ นาทีต่อรอบ มาต่อที่รุ่นนี้สำหรับแม่ที่ชอบตกรอบปั๊มตอนดึก Attitude Mom Sleep Well เครื่องปั๊มสำหรับการนอนปั๊มเท่านั้น มี สี่ โหมดนอนปั๊มได้จริง แต่ไม่ขนาดว่าเกลี้ยงเต้านะ เหมาะไว้ตอนที่เพลียอยากจะนอนแต่ยังต้องปั๊มนมอยู่จ้า และรุ่นสุดท้าย Attitude Mom Galaxy ทรี ตัวเครื่องกระทัดรัดมี ห้า โหมด มอเตอร์คู่แยกกันทำงาน ดูดแรงสะใจเคลียร์เต้าได้เกลี้ยง หมดปัญหาหัวนมตันเลยจ้ะ ทำงาน สามสิบ นาทีต่อรอบ แบตอึดทนทาน มีขนาดที่พกพาได้ แต่เหมาะสำหรับกับคุณแม่ที่หัวนม turn pro เท่านั้นแล้วนะ อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวคร่าวๆแบบภาพรวม สุดท้ายการหาเครื่องปั๊มนมก็เหมือนการหาเนื้อคู่ ที่แต่ละคนก็จะมีความชอบแตกต่างกัน และการที่นมจะเยอะหรือไม่ก็ไม่ใช่อยู่ที่เครื่องอย่างเดียวนะคะ อยู่ที่ทั้งตัวคุณแม่กรวยอาหารการกินก็ล้วนเป็นองค์ประกอบได้ทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าใครมีประสบการณ์หรือข้อสงสัย สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะ